เอาง่ายๆทุกคนมันจะมี private space ใช่ไหมของตัวเอง
อืม
อย่างของแอนเดียก็น่าจะประมาณสักเมตรหนึ่งป่ะ
ห้องเหรอ
ไม่วงกลมอะ private space อยู่ถ้าอยู่ข้างนอกคนเข้ามาอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค
กี่เมตร
เออหนึ่ง
ท่านผู้ชมลองคิดดูนะของตัวเองกี่เมตร
เมตรก็ได้ private space ตัวเอง personal space ใช่ไหม
คือแบบถ้าใช่ personal space แบบ
ที่ไม่ชอบให้คนเข้ามา
เราอยู่ป้ายรถเมล์แล้วมีคนห่างเราเมตรหนึ่งรู้สึกปกติไหมหรือว่าแต่เขาไม่ได้มายุ่งอะไรกับเรานะ
โอเคเมตรหนึ่งได้
เหมือนถ้าเขายืนอยู่เฉยๆอะ
เขาแค่เจ้งยืนอยู่
เรารู้สึกว่ามันอึดอัดไหม ไปเข้าห้องน้ำอะมีโถฉี่อะ10 อัน
อืม
ฟานยืนอยู่อันที่สองเนี่ยเข้ามาใหม่ว่างอีก
เราเข้ามาฮะ
9 อันมันฉี่ข้างกูอันเนี้ยผมมองหน้าเลยแบบ เพื่อมันเป็นกฎเกณฑ์นะเว้ยถ้าสมมติ
เอาก็เปล่า กฎของสังคมว่าถ้า
กฎของสังแบบ unspoken rules
unspoken rules
ถ้าคนเข้ามาอยู่โถหนึ่งคนที่สองที่เข้ามาอยู่โถ10ถ้าคนเข้ามาอยู่โถ5คนก็จะ10กับ1ได้หมดถ้าคนเข้ามาอยู่โถ2ก็ไปอยู่9นึกออกปะแต่ถ้าสมมติมี1
ต้องเว้น อืม
5กับ10อยู่3 คนแล้วเราคนที่ 4เข้ามาเราก็อยู่3หรือไม่ก็7
มันยังโอเคนี่ ถูกเว้นสักช่อง
ไม่ใช่ว่ากูอยู่1มึงมา 2นะกูไม่ต้องการเรียง
ใช่